เลยลูก
น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำแควน้อยน้ำแควใหญ่หรือจะสู้น้ำใจกำนันหมูได้ อาชีพให้เรือคนสวยรายชโด
ขอบคุณครับ
แต่พอหลวงพ่อขวัญนั้นจะได้แหวนไปคนละวงละวงแหวนหลวงพ่อขวัญ
ขอบคุณ
เอาละครับลงพายแล้ว ได้ความรักเรือทั้งคู่แล้วครับ เพราะรักเรือพายเมื่อใดใจก็สุขไร้ความทุกข์อกหักเรือรักหมองแถมรักใครไม่ยาวเท่าเรือทองจึงขอลอง รักเรือไม่เผื่อใคร นี่เกิดจากความรักแท้ๆเลยครับ ที่มาพายเรือบางคนนี่มีนาเป็นร้อยไร่ ไม่ใช่มารับจ้างหากินนะครับ
นิ่งแล้ว นิ่งแล้วครับ
<laughs> ด้วยความรัก
เอาแล้วออก ออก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 มาแล้ว
เป็นการพายชิงชนะเลิศถ้วยรางวัลใบใหญ่ถ้วยรางวัลใบใหญ่ระหว่างเรือล่องน้ำแดงนครหลวงพ่อขวัญเจ้าภาพเจอกับคนสวยลายชะโดคนสวยลายชะโดถือว่าเจอกับเจ้าภาพแล้วเว้ยเอาเรือสามงามกับสามงามดูว่าใครจะเป็นฝีพายที่จี๊ดจ๊าดจัดจ้านในย่านนี้ดูว่าข้อแขนต้องแข็งแรงใครจะดีขยี้กันสุดๆไปอยู่ที่ตลาดชัยตลาดหุ้นวุ่นวายตลาดหุ้นวุ่นวายคนสวยลายชะโดพอหลวงพ่อขวัญแซงหนี
เอาแล้ว ไส้แตกแล้วเข้าเส้นชัย
เส้นชัย ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินได้เรือร่องน้ำแดงครับพอหลวงพ่อขวัญเป็นเรือชนะเที่ยวแรก พอหลวงพ่อขวัญเป็นเรือชนะเที่ยวแรกครับพี่น้อง
เทียบทุ่นแล้วล่องน้ำแดง
ใช่
ในนามของคนสวยราชโด
อ่า
ขอขอบคุณฝีพายจากหลายที่ ลงวาลีสร้างสีสันอันสดใส ขอผู้นำประจำที่มีน้ำใจ ปีต่อไปหวังว่ามาอีกที จะอยู่เหนือหรือใต้ ในสยามสมความงามเอกลักษณ์และศักดิ์ศรี การแข่งเรือสร้างค่าสามัคคี สิบเก้า นี้ปีหน้ามาพบกัน
ครับวันทุกปีครับสิบเก้าธันวาคมครับเราจะพบกันที่นี่นะครับ ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์เนาะบางครั้งก็ตรงกับวันธรรมดาครับไม่แน่ครับ
เอาวันที่สิบเก้าเป็นวัน
เป็นหลักครับ
เป็นวันครบรอบวันละสังขารของหลวงพ่อขวัญปวโล
ใช่ ใช่ครับ
หรือนามเดิมขวัญหมอกมืด ชาวบ้านไร่มาตุภูมิเกิดของหลวงพ่อ
พอวันเกิดครับก็โน่นแล้ว
คนสวยราชโด
เดือนกันยา
พร้อม อย่าง
ครับยัง
คู่ชิงชนะเลิศครับ อดใจรอสักครู่ครับ
ครับเที่ยวแรกนั้นคนสวยราชโดนครับพลาดท่าเสียทีไปแล้วหนึ่งเที่ยว
ใช่
โอ้โห
ได้คู่ชิงชนะเลิศธรรมดายังเพราะว่าละประเภทกอด้วย
ประเภทกอด้วย
เที่ยวเที่ยวนี้กำนันหมูโทรมา
ออก ออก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 กันมาแล้วจ้า
เที่ยวนี้กำนันหมูคนสวยลายชะโดโทรมาบอกว่าให้เพิ่มเป็น สองพัน บาทให้เพิ่มเป็น สองพัน บาทเพราะว่าจะเอาชนะได้สักเที่ยวจะได้มีเที่ยวที่สามหรือไม่คนสวยลายชะโดเมื่ออยู่ร่องน้ำแดงจะทำได้หรือไม่ในเมื่อพอรู้ว่าขวัญเจ้าภาพพอรู้ว่าขวัญเจ้าภาพเอาละเว้ยพอรู้ว่าขวัญจากวัดเทพสิทธิการามคนสวยลายชะโดร่องน้ำแดงคนสวยลายชะโดไล่แสงได้ไม่ได้แสงได้ไม่ได้พอรู้ว่าขวัญไล่ปีแสงหนีละจ้า
ได้บทไล่มีกอดคอตีเก่าร้อยจะไปหลวงพ่อขวัญจะกอดคอตีเก่าพอหลวงขวัญยังจะหนีอยู่พ่อขวัญยังหนีอยู่คนสวยจี้ขึ้นมาคนสวยจี้พ่อขวัญหนีพ่อขวัญหนีคนสวยจี้พ่อขวัญหนีคนสวยจี้เข้าเส้นชัยอ่ะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ดาวละเฮยเริ่มปวดสะดือ
โอ้
เรือเข้า
ย
เส้นชัยวิ่งไวหายวับต่างคนต่างขับไล่ขี่ ต่างบอกคนดู เอาอย่าพึ่งรู้ดี ไม่รู้ลำนี้ลำไหน
ลำไหนอ่ะ
บางคนบอกแดงวิ่งแซงน้ำหน้า
ลุงลุงหนวดว่าลำไหนอ่ะ
แต่น้ำเงินหรือก็มาตามติด ไอ้น้ำเงินจะแซงนะขึ้นมาดำนิดนิด
นั่น
เอาฮาวุดวุด วิดวิดฮาวาลวาย ทั้งคู่พายแรงหวังแซงน้ำหน้า
ใครนำอ่ะ
ต่างก็ไม่กล้า ให้หยุดก่อน
เอาละ
หวังจะสร้างชื่อ ให้ลือกระชอน ให้ดังทั่วตอนเหนือใต้ เอาหวังจะสร้างชื่อ ให้ลือกระชอน เอาให้ดังทั่วตอนเหนือใต้ เรือที่ชนะ
ใครล่ะ
จะบอกให้โก้
ทำไม
คนละสวยลายชะโดนั่นอย่างไร
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
อ๋อ
ตัดสินได้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับ คนสวยลายชะโดเป็นเรือชนะ
เอาละ
คนสวยลายชะโดเป็นเรือชนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ลิเกจะมาอีกหรือไม่มาดูกันครับจะไปเที่ยวปิดกองเรือเก่งได้หรือไม่ลุงหนวด
การแข่งขันเรือยาวมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
จะเป็น คำตอบสุดท้าย
ใช่
เรียกว่านับร้อยปีดีต่อเนื่องเรื่องการแข่งได้สารแต่งสืบต่อช่วยหล่อเหลาลำน้ำน่านตลอดย่านมานานเนาที่ไทยเราทั้งมวลควรภูมิใจ
นิ่งแล้วเป็นคำตอบสุดท้ายไม่มีตัวช่วยครับ
นี่แหละครับวัฒนธรรมประเพณีที่ต้องรักษาไว้ดังคำกล่าวที่ว่าเรือยาวมรดกวัฒนธรรมแห่งสายน้ำการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
นิ่งแล้ว
วัฒนธรรมประเพณี
ออก กันมาแล้วจ้า
เอาแล้ววัฒนธรรมประเพณีที่สูงค่าเป็นกีฬาในวาลีที่สุขใสเสริมทักษะเพิ่มปัญญาค่าของใจที่อยู่ในประเพณีอันดีงามคนสวยกับพรหลวงพ่อขวัญคนสวยกับพรหลวงพ่อขวัญใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นแชมป์พายน้ำสามพายเที่ยวสุดท้ายคนสวยยังแซงคนสวยยังแซงพรหลวงพ่อขวัญหมดไม่หมดพรหลวงพ่อขวัญหมดไม่หมดคนสวยตีบุญลือเริ่มแซงหนี
หนีได้หนีไปปลาสายตาเราเริ่มจะหมดแล้วหลวงพ่อขวัญจะหมดหรือไม่หมดต่างคนต่างไต่ไว้คนสวยยังพายแรงแซงหนีอยู่พ่อขวัญบอกว่าไม่ไหวจะแล้วปลดเกียร์ว่างปล่อยให้เรือค่อยๆไหลไหลไหลเข้าเส้นชัยอ่ะ ครับกรรมการวุฒิสมเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินให้ร่องน้ำ ครับแดงครับคนสวย รายชะโดเนาะเป็นเรือชนะครับคนสวยรายชะโดเป็นเรือชนะครับ